ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ธรรมที่ทำหน้าที่อาเสวนปัจจัยคือธรรมที่ช่วยอุปการะโดยการเสพอารมณ์บ่อยๆนี้ก็ได้แก่ชวนะวิถีจิตนะคะ ซึ่งก็เราก็ได้พูดกันถึงชวนะวิถีจิตไปแล้วก็คือหมายถึงว่าชวนะจิตดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นเป็นอาเสวนปัจจัยให้กับชวนะจิตดวงที่สองชวนะจิตดวงที่สองเกิดขึ้นเป็นอาเสวนปัจจัยให้แก่ชวนะจิตดวงที่สามเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปจนถึงชวนะจิตดวงที่เจ็ดก็จะไม่เป็นอาเสวนปัจจัยให้กับจิตที่เกิดต่อจากชวนะจิตดวงที่เจ็ด คืออยากจะขอให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายว่าทำไม ชวนะดวงที่เจ็ดจึงไม่เป็นอาเสวนปัจจัยคะ
ค่ะแต่ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเข้าใจสืบเนื่องต่อกันหรือยังนะคะที่เรากำลังพูดถึงเรื่องวาระหนึ่งวาระหนึ่งของการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสการคิดนึกคือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยค่ะ จะมีชวนะวิถีคือถ้าเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายหลังจากปัญจทวาราวัชนะทวิปัญจวิญญาณจิตสัมปติชนะจิตสันติรณจิตโวทัพนะจิตแล้วก็ต้องเป็น ชวนะจิตนะคะ คำนี้บางคนงงค่ะว่าเอ๊ะมาอีกแล้วไม่เคยได้ยินชวนะจิตนะคะ ได้ยินแต่โลภะมูลจิตโทสะมูลจิต แต่ให้ทราบว่าชวนะจิตก็คือกุศลจิตและอกุศลจิตนั่นเองโดยชาติแต่ว่าทำกิจชวนะ เพราะว่าทำกิจแล่นไปในอารมณ์พูดอย่างคำแปลนะคะแต่หมายความว่า พอเห็นแล้วรู้แล้วก็เกิดความชอบไม่ชอบในอารมณ์ที่ปรากฏแต่รู้ที่นี่ไม่ได้หมายความว่ารู้เรื่องเพียงแต่ว่าไม่ต้องมีการรับหรือการพิจารณาหรือการที่จะต้องเป็นโวทัพนะจิตอีกแล้วนะคะทำกิจหมดแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นชวนะ เพราะฉะนั้นให้ทราบว่า ชวนะจิตเกิดซ้ำกันเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นเป็นปัจจัยพิเศษไม่เหมือนปัจจัยอื่นๆนะคะ อย่างปฏิสนธิจิตเกิดและดับไปภวังคจิตเกิดต่ออันนี้เป็นโดยอนันตระปัจจัยหมายความว่าจิตซึ่งดับไปเนี่ยค่ะจะต้องเป็นปัจจัยให้จิตขณะอื่นเกิดและจิตนั้นดับไปก็ต้องเป็นปัจจัยให้จิตขณะอื่นเกิด สืบต่อไปไม่มีระหว่างขั้นจึงชื่อว่าอนันตระปัจจัย โดยศัพท์อาจารย์ช่วยกรุณาแปลนิดหนึ่งนะคะ
อนันตระแปลว่าไม่มีระหว่างขั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าที่กำลังเกิดเนี่ยนะคะไม่มีอะไรที่ว่างไปจากจิตเลย ตั้งแต่เกิดจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่มีจิตหายไปเลยนะคะและสืบมาจากแสนโกฏกับ จิตเกิดขึ้นทำงานติดต่อสืบกันอย่างนี้เห็นชาติก่อนกับชาตินี้ตามวัยไม่ห่างกันเลยนะคะ ก็ต้องเห็นอีกหรือว่าถ้าจะตายขณะนี้อีกไม่กี่ขณะก็มีการเห็นเหมือนกันอย่างนี้อีก เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าอนันตระปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่ สำหรับนามธรรมคือจิตและเจตสิกซึ่งเกิดระดับ แต่พอถึงอาเสวนปัจจัยจำกัดเฉพาะชวนะวิถีจิต คือกุศลจิตหรืออกุศลจิตเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องแยกละเอียดทีหลังนะคะแต่ให้ทราบคร่าวๆค่ะว่าสำหรับจิตซึ่งเกิดซ้ำติดต่อโดยชาติเดียวกันต้องเป็นชาติเดียวกันด้วยนะคะเจ็ดขณะเนี่ยค่ะ ขณะแรกคือ โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งที่ทำชวนะกิจ เป็นโลภะมูลจิตนะคะในอารมณ์ที่กำลังปรากฏ มีความยินดีมีความพอใจเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นแล้วดับไป เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปนะคะเป็นโลภะมูลจิตซ้ำอีกประเภทเดียวกันอีกในอารมณ์นั้น ต้องเป็นจิตชาติเดียวกันประเภทเดียวกันด้วย เมื่อโลภะมูลจิตขณะที่สองดับไป โดยที่มีความพอใจในอารมณ์ที่ยังไม่ดับนะคะเป็นปัจจัยให้โลภะมูลจิตดวงที่สามเกิดขึ้นมีความพอใจเหมือนอย่างนั้น คือเหมือนกับชวนะดวงที่หนึ่งดวงที่สอง ดวงที่สามดวงที่สี่ดวงที่ห้าดวงที่หก ดวงที่หกเมื่อดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยให้โลภะมูลจิต ดวงที่เจ็ดเกิดขึ้นชอบในอารมณ์นั้นอย่างเดียวกันนะคะแล้วก็ดับแต่ว่าเมื่อจิตต่อจากนั้นไม่ใช่โลภะมูลจิตอีกต่อไป เพราะเหตุว่าโลภะมูลจิตจะเกิดเพียงเจ็ดขณะ เพราะฉะนั้นโลภะมูลจิตขณะที่เจ็ดไม่เป็นอาเสวนปัจจัย เพราะเหตุว่าถ้าเป็นอาเสวนปัจจัยแล้วจิตขณะต่อไปต้องเป็นจิตประเภทเดียวกัน แล้วก็เป็นชาติเดียวกันรู้อารมณ์เดียวกันโดยทำกิจชวนะเหมือนกันด้วย อันนี้ก็คงจะเข้าใจความหมายของอาเสวนปัจจัย
ดิฉันก็อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สมพรนะฮะ ช่วยกรุณาอธิบายคำว่าตถาลัมพนะแล้วก็ที่ดิฉันอ่านในหนังสือของท่านอาจารย์สุจินต์ก็พบว่าตถาลัมพนะกับรัมมณะ ช่วยช่วยอธิบายสองคำนี้ให้ด้วยนะคะ
ตถาลมณะก็มาจากตังอารมณังนะครับ ตังก็หมายหมายว่าเป็นสรรพนาม คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในชวนะดับไปแล้วนะครับตถาลมณะหมายว่า จิตเป็นวิบาก มีอารมณ์เช่นเดียวกันมีอารมณ์นั้นพูดง่ายๆนะครับอารมณ์นั้น อารมณ์ที่เป็นชวนะนั้น
ขอบพระคุณค่ะเออแล้วตอนนี้ถ้าเผื่อตถารัมมณะอ่ะอันนั้นก็ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ตถาลัมพนะนะครับตถาลัมพนะนี่ก็ภาษาไทยเป็นอย่างเดียวกันแต่ภาษาบาลี
รัมมณะนะคะในนั้นเขียนรอเรือ
ภาษาบาลีก็อารัมมณะอารัมพนะนะครับภาษาบาลีใช้สองอย่างแต่ภาษาไทยใช้อย่างเดียวแปลว่าอารมณ์นะครับ
ธรรมดาเวลาที่อารมณ์ไม่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตเป็นภวังค์ ต้องเป็นภวังค์แน่นอนเพราะว่ายังไม่ตายนะคะหลังจากปฏิสนธิแล้วต้องเป็นภวังค์
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่อารมณ์มากระทบทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นทางกายทางใจ ขณะนั้นไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์เพราะว่าจิตรู้อารมณ์ซึ่งไม่ใช่อารมณ์ภวังค์จึงเป็นวิถีจิต ซึ่งจะต้องอาศัยทวารหนึ่งทวารใดเกิด และถ้าเป็นอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ ธรรมดาเนี่ยค่ะถ้ารับอารมณ์เสร็จแล้วจิตก็ต้องเป็นภวังค์เสมอไปนะคะขั้นระหว่างอารมณ์หนึ่งกับอีกอารมณ์หนึ่ง แต่ว่าเมื่ออารมณ์นั้นทั้งๆที่ กระทบกับอตีตภวังค์ ดับไปภวังคจลนะดับไปภวังคุปเฉทะดับไป ปัญจทวาราวชนะจิตดับไป จักขุวิญญาณหรือโสตวิญญาณพวกนี้ดับไปแล้วสัมปติชนะจิตดับไปสันติรณะจิตดับไปโวทัพนะจิตดับไปชวนะเจ็ดขณะซึ่งเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามแต่นะคะดับไปอารมณ์ยังไม่ดับ ซึ่งถ้าดับจิตต้องเป็นภวังค์เพราะว่าไม่มีอารมณ์ใหม่ใช่ไหมคะที่ยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นภวังคจิตสืบต่อไว้ แต่เพราะเหตุว่าอารมณ์ยังอยู่ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้วิบากจิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้นซึ่งยังไม่ดับต่อจากชวนะจิต
อ๋อมันหมายความว่าหลังจากที่ชวนะดับไปแล้วก็จะมีปัจจัยให้วิบากจิตเกิดขึ้น
อารมณ์ยังไม่ดับค่ะถ้าอารมณ์ดับก็ต้องเป็นภวังค์แต่เมื่ออารมณ์ยังไม่ดับ ก็เป็นปัจจัยให้วิบากจิตซึ่งต้องเป็นกามาวจระจิตนะคะกามาวจระวิบากเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ยังไม่ดับ นี่พูดถึงทางปัญจทวาร
เป็นกามวิบาก
ค่ะ
หมายความว่าเออจะต้องทางกามอารมณ์หรือกามวิถีเท่านั้น
เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่ใช่กามอารมณ์หรือกามวิถีตถาลัมพนะก็จะไม่เกิด
คือถ้าอารมณ์ดับก็หมดปัญหานะคะก็ไม่มีเหตุที่จะทำให้จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้นได้เพราะเหตุว่าอารมณ์นั้นดับแต่เพราะอารมณ์ไม่ดับยังไม่ดับ
อ่า อ่าตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของเหตุและผลนะคะอาจารย์ฮะ ถ้าเผื่อสมมุติว่าเฉพาะกามอารมณ์ในกามบุคคลและกามวิถีเท่านั้นที่จะมีตถาลัมพนะ คำถามต่อไปก็คือว่าตถาลัมพนะเนี่ยมันก็จะไม่เกิด ในวิถีที่ไม่ใช่กามคืออย่างโลกุตละวิถีหรือมรรคตะ
แน่นอนค่ะไม่มีค่ะเฉพาะรูปที่ยังไม่ดับ
คำถามก็ต่อไปอีกว่าเมื่อมันเป็นกามวิถีนั่นก็คือว่า เขาพอใจใช่ไหมคะกามมันพอใจในรูปมันจึงไม่ยอมทิ้งรูป
เป็นเรื่องของวิบากค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเอาชื่อออกหมดแต่ถ้ารูปนั้นยังไม่ดับก็เป็นปัจจัยให้กามาวจรวิบากเกิดขึ้นรู้อารมณ์นั้นซึ่งไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความสำคัญอะไรเพียงแต่ว่าเป็นวิบากจิตซึ่งเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ยังไม่ดับ ต่อจากชวนะเพียงสองขณะเองนะคะและต่อจากนั้นเมื่ออารมณ์ดับก็เป็นภวังคจิตต่อไป
แต่นี้พอรู้อารมณ์ที่ยังไม่ดับเนี่ยนะคะ ทำไมเขาถึงเกิดสองในเมื่อคนอื่นเนี่ยหนึ่ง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 แล้วก็มาอันนี้เจ็ดแล้วมันแนมเป็นสองอันเนี้ยสุดท้าย
ก็ต้องนับอารมณ์ว่าเหลืออีกกี่ขณะ เมื่ออารมณ์เหลือสองขณะตถาลพนะก็สองขณะ
ถ้าเผื่อมีอารมณ์มากกว่านั้นก็อยู่มากกว่า
อารมณ์มากกว่านั้นไม่ได้ค่ะเกินสิบเจ็ดขณะไม่ได้
อ๋อไอ้สิบเจ็ดขณะมันบังคับอยู่เข้าใจค่ะเข้าใจ เชิญค่ะ
ก็ผมสงสัยว่าไอ้ที่ว่าสิบเจ็ดขณะเนี่ย ถ้าจะถามว่าจริงๆรู้โดยปรมัตถ์หรือเปล่าหรือว่าสามารถรู้โดย ผัสสะทางอื่นฮะ
เวลาที่สภาพธรรมะปรากฏมีการใส่ชื่อไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะที่ไม่ต้องมานั่งนับว่าจักขุวิญญาณหนึ่งขณะหรือว่าชวนะกี่ขณะ
เพราะฉะนั้นก็หมายว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันว่าจะเกิดตอนไหนดับตอนไหนใช่ไหม
ขอให้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนะคะ
ครับ
ลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนคือสภาพรู้ต่างกับสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ
ครับ ครับ
ตามความเป็นจริงทั้งหกทางค่ะ
ครับ
ไม่ต้องสนใจในเรื่องอื่นเรื่องชื่อเรื่องอะไรเลยการที่เราฟังเรื่องของจิตเจตสิกรูปก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องประกอบหรือว่าเป็นสังขารขันธ์ที่จะให้มีการละคลายการยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนะคะในขั้นของการฟังเข้าใจแต่ว่าในขณะที่เริ่มระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ จะต้องมีความรู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพิ่มขึ้น ซึ่งในขณะนั้นจะไม่มีชื่อเลยแต่ขณะนี้กำลังพูดเรื่องชื่อต่างๆของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะจริงๆไม่มีชื่อ แต่ว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีลักษณะเกิดขึ้นทำกิจการงานนั้นๆเช่นสติเนี่ยค่ะเราพูดบ่อยนะคะเหมือนกับรู้จักสติแต่ว่าแม้แต่สติขั้นปริยัติ ที่จะแยกออกจากสมาธิบางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะถ้าไม่รู้ลักษณะของสติหรือถ้าสติไม่เกิดก็ไม่มีทางที่จะรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ในขณะนี้ได้ เพราะฉะนั้น ที่เราใช้คำว่าสติเนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะให้เข้าใจลักษณะที่เป็นสติปัฏฐาน ซึ่งทำกิจระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ และจะรู้ลักษณะของสติก็ต่อเมื่อสติเกิดแล้วระลึกจริงๆเพราะว่าขณะนี้กำลังเห็นกำลังได้ยินมีสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางลิ้นทางกายทางใจ แต่ถ้าสติไม่เกิดเราก็ฟังเรื่องของสภาพธรรมะ
ก็ผมเคยได้ยินอาจารย์บรรยายว่าการเห็นเกิดขึ้น เพราะว่า รูปดับหนึ่งขณะ เท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะทำให้มีการเห็นเกิดขึ้นเนี่ย เราก็มาตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็หมายความว่าจิตมันเกิดดับสิบเจ็ดขณะที่เราถึงเห็นความเข้าใจมันก็ตอบอย่างนั้น เพราะว่ารูปกับนามเนี่ยมันต้องเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันมันขาดกันไม่ได้ทั้งนั้นสภาวะธรรมก็เกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ทำให้กับผมสงสัยว่าที่กับผมพูดเนี่ย กับผมพูดผิดไหมฮะหรือเข้าใจถูกไหมครับหรือว่าไม่ใช่อย่างนั้นการเห็นเกิดขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะคือการที่จะรู้เรื่องของการเกิดดับของจิตเนี่ยนะคะไม่ใช่โดยนั่งคิด ขณะนี้เราฟังธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ทรงแสดงแม้แต่เรื่องอายุของรูปเนี่ยนะคะหรือว่าจิตเกิดดับเร็วมากเพียงแค่อุปาทขณะทิฏฐิขณะภังคขณะซึ่งขณะนี้ก็เกิดดับนับไม่ถ้วนแล้ว แต่ว่าการที่จะรู้จริงๆเนี่ยค่ะต้องค่อยๆอบรมเจริญปัญญาขึ้น แม้แต่คำที่ว่าสภาพธรรมะเกิดขึ้นจึงปรากฏ ขณะนี้ค่ะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย คนที่ไม่เคยฟังธรรมะเลยก็สุดวิสัยที่จะเชื่อ เป็นไปได้ยังไงที่สีทางตาขณะนี้จะปรากฏแล้วกระทบกับจักขุปสาทะ ทางหูก็อาจจะคิดว่าเป็นได้เพราะเหตุว่าเมื่อกี้นี้ไม่มีเสียงแล้วก็มีเสียงแล้วก็ไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเสียงเกิด กระทบโสตประสาทะแล้วก็ดับนะคะแต่ทางอื่นเช่นทางกายนะคะกระทบสัมผัสก็ดูเหมือนกับว่าแข็งอยู่นาน นี่คือปัญญาของผู้ที่ไม่ได้ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะ แต่ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วไม่เป็นสองเพราะว่าเกิดจากการตรัสรู้ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะแล้วก็จะรู้ว่าปัญญาต้องเจริญอีกมาก เช่นเวลาที่กระทบสัมผัสสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่แข็ง ถ้าแข็งไม่เกิด ขณะนั้นแข็งไม่ปรากฏ แต่เราไม่เคยคิดเลยใช่ไหมคะว่าในขณะที่กระทบสัมผัสเนี่ยแข็งเกิดจึงปรากฏ ดูเสมือนว่ามีแข็งอยู่ตลอดเวลาและพอกระทบก็ ลักษณะที่แข็งก็ปรากฏ แต่ที่แข็งจะปรากฏได้เพราะแข็งนั้นเกิด แล้วก็กระทบกับกายปสาทะซึ่งต้องเกิดด้วยแล้วก็ยังไม่ดับไปด้วย นี่คือโลกตามความเป็นจริงนะคะคือทีละขณะจิต แต่ว่าเวลาที่เราคิดถึงเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นวัดเป็นศาลาพวกนี้ค่ะใหญ่โตมาก เพราะฉะนั้นกระดานดำทั้งแผ่นเนี่ยก็ยังเหมือนกับแข็งที่แข็งอยู่นาน แต่ถ้าย่อลงมาจนกระทั่งเหลือขณะจิตเดียวและให้รู้ว่าสภาพธรรมะที่จะเกิดปรากฏได้นั้นต้องมีเหตุมีปัจจัยเกิดแล้วปรากฏแล้วดับด้วยอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าอบรมปัญญาจริงๆนะคะไม่มีตัวแล้วก็ไม่มีกระดานมีสภาพที่กำลังรู้แข็ง เมื่อปัญญาสมบูรณ์ขึ้นเป็นลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้นนะคะคือว่าไม่มีเราในขณะนั้นปัญญาสมบูรณ์ถึงขั้นที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปก็จะรู้ว่าแข็งที่กำลังปรากฏ ซึ่งเราเคยกระทบสัมผัสมาตลอดนั้นแท้จริงแล้วเกิดดับ ในขณะนั้น นั่นคือการที่จะพิสูจน์ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าเป็นความจริงแล้วก็มีผู้ที่สามารถรู้แจ้งจริงๆแต่ว่าไม่ใช่โดยขั้นคิดไปคิดมานะคะแต่โดยการที่จะต้องค่อยๆรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมทีละทางแล้วแยกออกไม่ปนกันแล้วก็ไม่ยึดโยงไว้ด้วย เพราะเหตุว่าถ้ายึดโยงอยู่ก็ยังเป็นเรานะคะแข็งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเราอยู่นั่นเอง นี่คือเยื่อใยของอัตตสัญญา แต่ถ้ารู้ว่าจิตเป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยทีละขณะแล้วก็ดับก่อนและจิตขณะต่อไปจึงจะเกิดขึ้นมาได้ ก็จะรู้ว่าขณะนี้ค่ะเป็นจิตมากมายหลายชนิด ทางตาก็ชนิดหนึ่งที่เห็น ทางหูก็ชนิดหนึ่งที่ได้ยิน ทางกายที่กำลังกระทบสัมผัสก็อีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ทางใจที่กำลังคิดนึกก็เป็นจิตอีกขณะหนึ่งอีกชนิดหนึ่ง แต่เวลาที่ปรากฏเหมือนกับว่าไม่ดับเลยแล้วก็พร้อมกันด้วยนั่นก็แสดงถึงความเกิดดับที่เร็วมาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะแล้วก็ทรงแสดงโดยละเอียดตามความเป็นจริง ซึ่งไม่มีผู้อื่นสามารถที่จะแสดงได้ และก็การพิสูจน์ก็คือว่าค่อยๆอบรมเจริญปัญญาจนกว่าจะเป็นนามธรรมและรูปธรรมทั้งหกทาง
เราก็เรียนเรื่องสันติรณะมาแล้วว่ามีสาม สามอันนี้ตัวสันติรณะก็มาทำหน้าที่ตถาลัมพนะอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะสำหรับมหาวิบากแปดดวงนั้นเราก็คงจะตามมาทีหลังว่าคืออะไรบ้างดิฉันก็ จะคิดว่าเราคงจะไม่พูดละเอียดในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่าตัวสันติรณะมาทำหน้าที่ตถาลัมพนะนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ตอนต้นๆเนี่ยค่ะก็อาจจะใช้คำนี้กันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ว่าปฏิสนธิจิตเป็นวิบากดับไปแล้วก็ทำภวังคกิจคล้ายๆกับว่าเป็นตัวเก่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้ทราบว่าจิตมีมากมายหลายประเภทสุดปัญญาที่ใครจะจำแนกความละเอียดยิบได้ แต่พระผู้มีพระภาคทรงประมวลจิตทั้งหมดนะคะแล้วก็ทรงแสดงโดยประเภทต่างๆโดยกิจแต่ให้ทราบว่าจิตขณะหนึ่งเนี่ยค่ะไม่ใช่ มาจาก ไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนแล้วก็ออกมาทำกิจนี้นะคะแต่ละขณะเกิดใหม่ๆค่ะแล้วก็ดับไปเลยแล้วก็เกิดอีกใหม่ๆแล้วก็ดับไปเลย เพราะฉะนั้นแต่ละขณะเนี่ยไม่มีซ้ำเก่าไม่ใช่อันเก่าเลยนะคะแต่เป็นประเภทเดียวกัน เพราะว่าถ้าจะจำแนกให้กว้างกว่านี้อีกก็ยากที่จะจำได้มากมายเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเพียงเท่าที่สมควรที่จะเห็นว่าเมื่อเป็นจิตประเภทเดียวกันนี้แหละนะคะแต่จิตประเภทนี้ทำได้กี่กิจเช่น จิตนี้ทำปฏิสนธิกิจก็ได้ทำภวังคกิจก็ได้ตถาลัมพนกิจก็ได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าดวงเก่าหรือว่าดวงนั้นที่เกิดแล้วก็ดับไปแล้วก็กลับมาเกิดอีกแล้วก็มาทำกิจนี้ แต่ให้ทราบว่าขณะที่ทำกิจนี้คือจิตประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันกับจิตที่เป็นจิตที่ทำปฏิสนธิกิจและภวังคกิจ เพราะว่าได้แก่มหาวิบากจิตแปดดวงนะคะ
แล้วตอนนี้เรามามองดูอีกทีสันติรณะเนี่ยนะฮะมันจะมีอุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบาก มันจะมีอกุศลวิบากอยู่อีกอันหนึ่งอันนั้นมันเป็นกุศลวิบาก นี่สิบเอ็ดดวงเนี่ยมันจะมีกุศลวิบากซะสิบดวงอกุศลหนึ่งดวง
อกุศลวิบาก
อกุศลวิบากหนึ่งดวงนะคะทำไม ทำไมมันถึงได้มีกุศลตั้งสิบแล้วก็อกุศลมาปนฮะดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมอกุศลก็มาทำสันตทานลัมพนะปนกับกุศลวิบากได้
ค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดวงก็ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะแต่ให้ทราบว่าจิตที่ทำสันติรณกิจเนี่ยค่ะมีสามดวง
ค่ะ
ทั่วจักรวาลนะคะไม่ว่าจะพบไหนก็ตามจิตที่ทำสันติรณกิจมีสาม คือที่เป็นกุศลวิบาก สองดวง
ใช่ค่ะค่ะ
ได้แก่อุเบกขาสันติรณะหนึ่งโสมนัสสันติรณะหนึ่ง และที่เป็นอกุศลวิบากหนึ่งดวงคืออุเบกขาอกุศลวิบากสันติรณะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงเห็นว่าทางฝ่ายอกุศลเนี่ยค่ะมีหนึ่งแต่ทางฝ่ายกุศลมีสอง เพราะความปราณีตของอารมณ์ที่เป็น อารมณ์ที่ดีกับอารมณ์ที่ดียิ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอารมณ์ที่ดียิ่งคืออติอิทธารมณ์ก็เป็นปัจจัยให้จิตที่ทำสันติรณะเนี่ยนะคะเป็นโสมนัส มีโสมนัสเวทนาเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับกิจนี้จึงมีโสมนัสสันติรณะซึ่งทำกิจพิจารณาอารมณ์ที่เป็นอติอิทธารมณ์ และอุเบกขาสันติรณะก็พิจารณาอารมณ์ที่ดีที่เป็นอิทธารมณ์ธรรมดาตามประเภทของอารมณ์ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำตถาลัมพนกิจสันติรณะจิตทำได้ทั้งสามดวงตามประเภทของอารมณ์
อันนี้ก็หมายความว่าสำหรับตถาลัมพนะเนี่ยมันก็จะมีกุศลวิบากอกุศลวิบากปนอยู่ด้วยนะคะอันนี้ท่านผู้เข้าร่วมสนทนามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับตถาลัมพนะมีไหมคะ
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของวิบากหรือว่าเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะจิตที่รู้อารมณ์เป็นวิบากจิตก็ต้องมีทั้งสองฝ่ายคือทั้งที่เป็นกุศลวิบากและอกุศลวิบาก
อันนี้ก็คือความแปลกนะคะของตถาลัมพนะของลักษณะของตถาลัมพนะอีกอันหนึ่ง เขามีแปลกอยู่สองอย่างซึ่งมันสะดุดใจตัวดิฉันเองก็คือว่าสองขณะคนอื่นเนี่ยหนึ่ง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 พอถึงชวนะเจ็ดแต่พอมาถึงตถาลัมพนะแทนที่จะหนึ่งเหมือนกับชาวบ้านก็ก็เป็นสองนะคะแล้วเสร็จแล้ว มันมีทั้งกุศลวิบากและอกุศลวิบากทำหน้าที่ปนอยู่ มีกุศลวิบากถึงสิบดวงอกุศลวิบากหนึ่งดวง
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ใครก็รู้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในบางแห่งคุณสุรีอ่านค้นคว้าอรรถกถาต่อไปจะมีเกจิอาจารย์ค่ะที่ท่านวินิจฉัยกันว่าตถาลัมพนะจะเกิดหนึ่งขณะได้ไหมหรือว่าต้องเกิดสองขณะเสมอไป ถึงแม้ในอรรถกถาของท่านพระพุทธโฆษาจารย์เองนะคะเล่มหนึ่งก็อาจจะเป็นตถาลัมพนะหนึ่งขณะส่วนอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นตถาลัมพนะสองขณะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะไม่ใช่วิสัยที่เราจะพยายามสักเท่าไหร่ก็จะไปรู้ตถาลัมพนะว่าหนึ่งขณะหรือสองขณะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยเกจิอาจารย์อื่นๆในยุคโน้นที่ท่านพูดกันมาแล้วเราก็คงจะไม่ต้องไปวินิจฉัยอีกต่อไปเพราะว่ามีอยู่แล้วที่ท่านเคยพูดกันมาแล้วก็เคยตั้งเป็นคำถามกันไว้